แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเราไม่รับผิดชอบการกระทำบางทีความความก,การกระทำผิดแต่ การกระทําที่ผิดไม่ใช่เหตุที่ทําให้อีกคนหนึ่งเป็นทุกข์ได้เราทุกคนต้องรับผิดชอบจิตใจของตนอย่างเช่นเราเป็นคนดีพยายาม ทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นขุสลนั้นจุดอ่อนก็ปรากฏอยู่แล้วถ้าใครใครเราหาว่าสิ่งที่ทำเป็นบาปจิตใจก็วันวิตกแล้วการการกระทำของเราเราทำด้วยการปล่อยวาง ศีลศีลของตนเป็นยังไงศีลอย่างไรจึงจะเป็นศีลศีลของพระโสดาบันว่าศีลเป็นที่พอใจของพระอริยเจ้าทั้งหลายไม่ใช่ศีลเป็นที่พอใจของคนรอบข้างและของสังคมทั่วไปถ้าขานิยมในครอบครัวในชุมชนในสังคมผิด เราทำถูกแล้วก็คงไม่เป็นที่เชื่นชมเราอยู่ในโลกลเจอโลกะธรรมธรรมดาทำความดีเจอปุคคลสีประเภทประเภทที่หนึ่งผวกที่อนุโมทนาในความดีของเราประเภทที่สองผู้ที่เฉยเยประเภทที่สามกูกอิจฉา วกที่สีพวกที่ไม่ชอบมีเรารู้อย่างนี้ล่วงหน้าเราก็พร้อมที่จะทำความดีแต่ถ้าเราถ้าเราถือว่าคนที่ทำความดีน่าจะรักความชื่นชมโดยอย่างน้อยที่สุดไม่น่าจะมีใครมาขัดขวางหรือว่า สายร้ายหรือทำนิติดเดียนไม่ได้โลกมไม่เป็นอย่างนั้นเป็นได้ทุกอย่างนั้นเราพร้อมที่จะรับทุกอย่างนั้นไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วเราจะมีสิทธิอะไรบางอย่างที่ว่า,เ,าเราจะเจอแต่คนดีทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นประสบความสำเร็จ ผลบุญที่ชัดๆอย่างนั้นมัเป็นไปได้ยากแต่สิ่งที่เราเราควรจะได้ก็คือความพร้อมพร้อมที่จะรับความจริงทุกประการโดยจิตใจไม่เสียความสองตัวออกมา นั้นเราเราปลีกวิเวกเราออกโดยกายก็มีประโยชน์มากอยู่แล้วความพ้นคลายสิ่งแวดล้อมที่สงบระงับก็ช่วยแต่เราต้องออกด้วยใจด้วยถ้าจิตใจคอยคิดถึงคนนั้นคอยคิดถึงเรื่องเป็นห่วงเรื่องงาน ห่วงนั้นเป็นยังไงก็ไม่รู้ฝากเรื่องนั้นไว้แลเขาไม่รู้ว่าเขาจะดูแลให้ดีหรือเปล่าห่วงคุณพ่อคุณแม่พ่วงลูกห่วงล้านแะ้วว่ามันไม่วิเวก่ละนั้นเราต้องตายจาก โลกชั่วคราวตายก่อนตายเพื่อจะได้ประโยชน์จากการอยู่ที่นี่ในเมื่ออยู่ที่นี่แล้วแล้วต้องอยู่อย่างไรก็อยู่ด้วยความเคารพซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจกัน แล้วอยู่ด้วยความสันโดษเกสิ่งแวดล้อมที่นี่ดีสวยงามมากแต่ก็คงไม่เป็นที่พอใจคงแล้วในทุกๆประการหลายอย่างอย่างเช่นไม่ได้นอนห้องเดียวไม่มีห้องส่วนตัว เราอาจจะมีเต็นส่วนตัวถ้ามีโชคดีแล้ก็อยู่ด้วยกันมันก็ต้องปรับตัวต้องสีสะัะความสะดวกสบายบางอย่างเหมือนกันนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการเข้าปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยกัน เรื่องการใช้ห้องน้ําเรื่องอะไรเรื่องนี้ก็คือเรื่องของของคอสเหมือนกันความเห็นแก่ตัวความไม่เห็นแก่ตัวเรื่องการวางของอะไรต่ออะไรก็การที่เราไม่ได้มกมุนหรือไม่ได้เจาะจองเฉพาะเรื่องส่วนตัวแต่การที่เรา ได้รู้สึกต่อสิ่งแวดล้อมบุคคลแวดล้อมด้วยความเกรงใจนั่นก็เป็นส่วนฝึกจิตให้เป็นปุญเป็นกุศลเหมือนกันเมื่อทอนบายก็ได้ตอบปัญหาเรื่องโมหะสมาธิ แต่คำถามว่าป้องกันยังไงไม่ให้เป็นโมหะสมาธิปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะป้องกันไม่ให้เป็นคือการเจริญสติในชีวิตประจำวันให้สติของเรามีกำลัง ก็ไม่ใช่ว่าเราเราทำสมาธิแล้วสติเราน้อยเราจะบังคับให้สติมีกำลังมากขึ้นเหมือนเราจะยกของหนักต้องการความแข็งแรง ไม่ใช่ว่าเราจะปรุงแต่งความแข็งแรงให้เกิดขึ้นทันใดท่านนั้นมันต้องค่อยๆอ,ออกกำลังกายเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรมันจึงจะมีกำลังหยอกของได้สติก็เหมือนกันการที่เราคอยฝึกให้มีสติให้รู้ตัวทั่วพร้อมในทุกอิริยาบถ ในทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์เป็นการทำให้จิตใจเรามีพลังสติเมื่อเราเริ่มปล่อยวางนิวรณ์ต่างๆแล้วสติจะเป็นที่พึ่งของเราได้แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลยในชีวิตประจำวัน มานานแล้วพอมันถึงตรงจุดนั้นสติไม่พอแล้วจิตใจก็ตกผวังและเกิดโมหะสมาธิขึ้นมาดังการเจริญสติทุกอิริยาบถและให้มันมีโมเมนตัมของสติไน้สำคัญที่เราเน้นในการไม่ ไม่พูดคุยนั้นเพราะเพื่อจะให้สติได้ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆพอเราพูดคุยแล้วม,มันก็เป็นการขัดกระแสของสติให้สติเราอ่อนลง เราทำสมาธิเดินจงกรมนานเป็นชั่วโมงเผลอไปคุยไปไม่ไม่กี่วินาทีไม่กี่นาทีนะก็ทำลายได้รสติของเรายังยังไม่มั่นคงเท่าที่ควร นั้นก็ขอให้เราให้ความสำคัญกับการทำใจกับสิ่งแวดล้อมอย่าให้จิตใจไปจับผิดในบางสิ่งบางอย่างเพราะเป็นเครื่องสาวมองของจิตใจเป็นนิวร์เป็นพยาบาทนิวร์ก็เป็น ธรรมดาของจิตใจเหมือนกันว่าต้องหาอะไรสักอย่างที่เราจะรู้สึกไม่พอใจได้เมือความเคยชินของจิตใจคือเราออกจากสิ่งแวดล้อมที่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่ไม่คอยจะเรียบร้อยไม่คอยจะดี แต่ถ้าจิตใจของเราอชอบไม่พอใจกับสิ่งที่ชวนให้ไม่พอใจถึงแม้ว่าสิ่งแวดล้อมนีดีมากๆบางก็จะต้องหาอะไรสักอย่างให้เป็นคดีให้ป็นเป็นประเด็นเป็นทีก็เป็นเรื่องบุคคลรอบตัวที่มันก็ มองอย่างนึ้นก็เรื่องตลกเหมือนกันมันกลายเป็นว่าทนคนนี้ไม่ได้ลักษณะการเดินลักษณะการนั่งลักษณะการลุกขึ้นทุกอย่างทุกอย่างมันสแสลงหมดเลย<ม>ทั้งทั้งที่ไม่รู้จักเขาเลย<ม>เราจึงเห็นว่าโอ้ัมเป็นเรื่องอนัตาจริงๆคือไม่มีเจ้าของไม่มีตัวมมีตนมันเหมือนกับว่ามันมีมันมีตัว พยาบาทอยู่ในใจมันมัน,มนต,ต้องหาที่ลงให้ได้โอ้โหนี่ก็คือที่ท่านเรียกว่าเครื่องสาวหมองแห่งจิตใจสาวหมองแา้ว่ามันจะต้องหาที่ลงให้ได้นั้นเราก็ไม่เอาจริงเอาจังกับมันมากก็ไม่ต้องไปว่าด,ด้วยเองว่าเราเป็นคนแย่เราเป็นคนไม่ดีอย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นก็คิดผิดเหมือนกัน อย่าที่ว่าโอ้นี่น่าสนใจก็เป็นอย่างนี้เองแล้วถ้าเราไม่เอาจริงเอาจังกับมันไม่เชื่ออารมณ์ไม่เชื่อความคิดมันก็ค่อยหายไปเราอยู่ที่นี่เราก็อยู่เหมือนนักบวชเราเป็นผู้ที่ออกจากเรื่องแล้วชั่วคราวนั้นเราก็ต้องพยายามเอาคุณธรรม ของผู้ออกจากเรือนแล้วเช่นก็เป็นสุภโรเป็นภาระที่ดีเป็นคนเลี้ยงง่ายอ,าอะไรก็ได้ห้องอย่างนี้ก็โอเคใช้ได้อาหารเป็นยังไงก็ใช้ได้ที่นัางก็เป็นใช้ได้ เป็นไรนั่นก็เป็นอะไรก็ดีแล้วยิ่งถ้าเราถ้าเรายกเรื่องต่างๆที่เราได้รับมาคิดให้เป็นกุศลจิตใจก็เกิดปิติได้ง่ายเหมือนกันโอ้ดีหนเอเแล้วยกคำนี้ว่าเป็นภาวนา ดีเนาะอะไรเอ่ยดีเนาะโอ้เนี่ยอากาศดีเนาะไม่ไม่ร้อนเลยหนาวก็ไม่หนาวมากใช้ได้โอ้เหมือนดีเนาะอากาศที่นี่มันดีเนาะเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเรื่องอสารานี่ดีเนาะนั่นก็ดีเนาะนี่ก็ดีเนาะ คิดไปว่าอ้จิตใจก็เปลืองนั่นถ้าจิตใจคือ,อจิตใจของแต่ละคนมันมันไม่เหมือนกันใช่ไหมมันก็มีโลภะจริตมีราคระจริตมีโทสะจริตมันก็ดูรู้จริตของตัวเองแล้วก็ไปหาวิธีแก้แนวความคิดแก้ มันก่อนที่บานบุญกับเ,บเรื่องการคิดบวกวันนีคน้คนต้องคิดบวกมันไม่มันไม่เสมอไปมันแล้วแต่ถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราแก้มไม่ได้แทนที่จะให้จิตใจจับผิดหรือสาวมองกับส่วนที่เราไม่ชอบ เราก็พยายามเลิกในสิ่งที่ดีในสิ่งนั้นเพื่อให้จิตใจของเราปกติสุขได้อันนี้ก็คิดในคิดบวกก็ดีแต่ในบางกรณีควรจะคิดลบได้เหมือนกันถ้าเรากำลังหลงไหลอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้าเรากำลังวางแผนว่าจะทำอะไรสักอย่างเราก็ต้องรอบคอบใช่หไหมต้องคิดล่วงหน้านั้น ไม่ได้ดูที่ข้อดียอย่างเดียวต้องถามตัวเองมีข้อเสียอะไรบ้างเรียกว่าคิดลบคิดบวกในโอกาสที่ควรจะคิดบวกคิดลบในโอกาสที่ควรจะคิดลบแล้วก็ยังมีคิดหารก็มีฮะคิดหานอา้าวเนี่ยก,ก็กายนี้มี ชีวิตนี้มีอะไรเอาก็มีธาตุสีมีขันหา้าเอาสิ่งที่เป็นก้อนให้เป็นให้มันแยกแยะให้มันดูแง่มุมต่างๆให้ดูส่วนประกอบต่างๆแล้วคิดหาคิดคูงมีคิดคูงก็คือเมื่อเราได้ประโยชน์ได้ความสุขแล้วทต่ยังไงเราก็จึงจะขยายผลให้เกิด ประโยชน์ให้เกิดความสุขกับคนอื่นนี่ด้านพุทธศาสนามันสมบูรณ์มากไม่ใช่คิดบวกอย่างเดียวมันก็แล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่เหตุปัจจัยแต่สำคัญคือฝึกให้คิดคือการภาวนาที่เราถือเป็นหลักใหญ่อาณาปานสติไม่คิดแต่ในวาระอื่นในโอกาสที่สมควร ต้องคิดเป็นเหมือนกันเวลาไหนควรจะคิดเวลาไหนไม่ควรจะคิดเนี่ก็เป็นเรื่องการบริหารจิตใจเวลาจะคิดเราคิดเป็นไหมคิดแก้ปัญหาได้ไหมนั้นในการ ในการปฏิบัติเราออกจากเรือนแล้วด้วยกายาเรางดพูดงดคุยก็ได้ออกจากวาจาที่ทำให้มีอารมณ์ได้ด้วยเป็นการพักที่ดีลดเรื่องในจิตใจ ได้ทันทีแต่การออกจากเรือนหรือว่าวิเวก,กระดับหนึ่งก็คือจิตวิเวกจิตเราจะวิเวกในเมื่อเรายอมปล่อยวางนิวรณ์ต่างๆเรา นั่งสมาธิเกิดเบือ่อก็เอาเรื่องที่เราชอบมาคิดจะเป็นความทรงจำจะเป็นเรื่องอดีตเรื่องอนาคตจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่รเรื่องที่ว่าคิดแล้เพลินอันนั้นก็เป็นการหาความสุขใส่ตน แต่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่านักปราดและผู้มีปัญญายอมเสียสละความสุขมีประมาณน้อยเพื่อความสุขที่ดีกว่าแต่เมื่อเรากำลังคิดอยู่ในสิ่งที่เราชอบอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของกามฉัน พยายามให้สังเกตว่าสิ่งที่คิดเนื้อหาที่คิดก็อย่างหนึง่งแต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นพร้อมจากความคิดนั้นก็เป็นอีกอย่าง,งสิ่งที่เป็นเครื่องล่อเป็นสิ่งที่เป็นกาวที่ ทำให้จิตใจเราติดอยู่ตรงนั้นไม่ปล่อยก็ความสุขคือความสุขจิตใจเลลงอยู่ในความสุขที่เกิดขึ้นจากการคิดในเรื่องนั้นทั้งการปล่อยวางไม่ใช่ปล่อยวางสิ่งที่คิดอย่างเดียวแต่ต้องปล่อยวางความสุขที่ได้จากการคิดในเรื่องนั้นด้วยนั่นคือในคัมมะ นั่นคือการออกจากกามนั่นคือการออกจากเกรือนออกจากเกรือนตัวกายนี่ไม่ยากเท่าไหร่ออกจากความสะดวกสบายชั่วคราวอย่างนี้เราก็ทำได้ไม่ยากแต่ออกจากเกรือนคือความสุขเล็กๆน้อยๆที่ได้จากการเอาที่ได้จากความจําและความคิด นี่ก็อีกระดับหนึ่งดังการออกจากเรือนด้วยกายก็ระดับหนึ่งแต่การออกจากเรือนคืออารมณ์ที่เราคุ้นเคยที่เราสุขสบายนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งออกจาก เรือนด้วกายก็เป็นกายวิเวกออกจากเรือนคืออารมณ์ก็จะนำไปสู่จิตวิเวกถ้าได้จิตวิเวกแล้วจิตใจจะเริ่มมีคุณสมบัติเพื่อจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นใน ตนความเชื่อความลงไหลความงมงายว่ามีผู้กระทำม,มีผู้ถูกกระทำม,มีผู้ชอบมีผู้ไม่ชอบความลงว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นของที้งแท้ถาวนอยู่สูงกลางชีวิตของเรานั่นจะเป็นตัวร้าย เป็นเรื่องละเอียดลึกซึ้งมากิาใจขาดสมาธิไม่มีจิตวิเวกไม่ออกห่างไม่สงัดจากความสุขไม่สงัดจากความทุกข์จิตใจก็จะมองไม่เห็นนั่นเราก็มุ่งที่ความวิเวก นั้นเราวิเวกจากกายด้วยกายวิเวกก็ยังจะต้องวิเวกจากกายคือถือศีลแปดนีงก็ช่วยคือไม่ต้องไปสนใจเรื่องการแต่งตัวไม่ต้องสนใจเรื่องการ <c oughs> หน้าตาของเราไม่ต้องไปสร้างภาพลักษณ์ให้ใครเห็นให้ใครชื่นชมแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องกายเลย ไม่ต้องไปสนใจเรื่องความจำเรื่องความคิดแต่ให้มันดูธรรมชาติของตัวเองที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี่คือทางไปสู่อุปติวิเวกความเป็นอิสระอย่างแท้จริงวันนี้ก็คงได้แสดงธรรมโพสมควรในเวลา ี่ลองเปนแคนี้